สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือรายการ S G R Society Game Review นะ อยู่กับผม G GhostCrezy Game นะ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม เอ่อ I am alive นะ ซึ่งแปลว่าตูยังไม่ตายเอง ผมยังไม่ตาย I ยังไม่ตายนะก็นะ something something <laughs> โอเค แล้วก็ new game ไปเลยนะเพราะว่าคือผมเล่นจบไปแล้วนะ ก็มาเล่นอีกรอบแล้วกัน Difficulty เราเอา normal พอครับ เดี๋ยว survival เดี๋ยวผมตายห่าก่อน ไหนเคียบ เริ่มดิ โอเค ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคิดคิดชื่อ part แต่ละ part ดูนะ โอเค ก็ ไม่ต้องสนใจขี้เกียจดู skip ไปเลยครับ skip cinema ไป ผมไม่ดูครับ เกมนี้อยากเล่นก็ต้องไปซื้อมาเล่นนะฮะผมของแท้ครับโอ้ว้าว โอเค ตอนแรกตัวเราก็จะเดินมาฮะ แล้วก็ กด tab ดูก่อนมันก็จะดู map นะฮะ โอเค วิ่งกดคลิกรัวคลิกยาวๆมันจะวิ่งเร็วนะฮะ แต่คลิกค้างธรรมดามันก็จะวิ่งจะวิ่งช้า เอ่อ เดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกก่อนเดี๋ยวจะ lag ก่อน เอ่อ เอา low เลยครับ คอมกาก เดี๋ยวกดผิด อ๋อไปเลยฮะอ๋อคอมผมกากครับ เอ่อ โอ้แหลกกำ โอ้ shit เกมจะดับไหมเนี่ย เอ้ย อย่าดับนะ